เลิกผัดวันประกันพรุ่ง แล้วชีวิตคุณจะเจริญสิบเท่า หลายคนยังติดนิสัยชอบพูดว่า เดี๋ยวก่อน หรือเอาไว้ก่อน จนกลายเป็นคนผัดวันประกันพรุ่งไปโดยไม่รู้ตัว ซึ่งถ้าฟังฟังดูแล้วอาจเป็นคำพูดที่เหมือนจะไม่มีอะไร แต่ในความเป็นจริงนั้น มันสามารถส่งผลต่อพฤติกรรมของเราให้แย่ลงแบบไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นรีบรู้ตัวเองให้ทันละและเริ่มแก้ไขก่อนที่จะสายเกินไป เพื่อเปลี่ยนตัวเองให้พัฒนาและก้าวไกลกว่าเดิม และนี่คือสิ่งที่จะทำให้ชีวิตคุณเลิกผัดวันประกันพรุ่ง ข้อที่หนึ่ง คุณต้องตั้งเป้าหมายและลงมือทำ วิธีการง่ายๆเลยที่จะลงมือทำได้ทันทีเลย นั่นก็คือการตั้งเป้าหมาย อย่างเช่น คุณตั้งเป้าหมายว่าเช้านี้ตื่นขึ้นมาจะเริ่มทำอะไร หรือวันนี้ตั้งใจจะทำงานชิ้นไหนให้เสร็จเรียบร้อย ซึ่งข้อดีของการมีเป้าหมาย จะช่วยให้คุณจัดการกับสิ่งต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่สเปะสปะเละเทะ และก้าวเข้าสู่ความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น ข้อที่สอง คุณต้องมีสติอยู่กับตัว อย่าให้อะไรมารบกวนตัวคุณ การมีสติจะช่วยให้คุณโฟกัสกับสิ่งที่ทำอยู่ได้อย่างไม่วอกแวก หรือการตัดสิ่งที่รบกวนสมาธิของเราออกไป อย่างเช่น ปิดโทรศัพท์ ปิดเสียงเพลง หรืออยู่ในที่เงียบๆเพียงลำพัง ก็สามารถทำให้คุณมีจิตใจจดจ่ออยู่กับเรื่องตรงหน้าได้อย่างดียิ่งขึ้น และสร้างจินตนาการได้กว้างไกลมากขึ้นด้วย ข้อที่สาม หยุดการมีข้ออ้าง ข้ออ้างถือเป็นตัวขัดขวางความสำเร็จที่ทำให้ใครหลายคนล้มเหลวกันมานับไม่ถ้วนเลยล่ะ เพราะฉะนั้นการหยุดมีข้ออ้างและการหยุดพูดคำว่าเดี๋ยวก่อน จะมีการส่วนช่วยปรับเปลี่ยนนิสัยของตัวคุณให้เลิกผัดวันประกันพรุ่งได้ดีเชียวละ และมีความพยายามกล้าที่จะทำเรื่องยากๆเพื่อเอาชนะใจตัวเองได้ ข้อที่สี่ ฝึกทำจนติดเป็นนิสัย คุณต้องค่อยๆปรับพฤติกรรมของตัวเอง โดยการเลิกหาข้ออ้าง หรือการหยุดพูดคำว่าเอาไว้ก่อน และลองลงมือทำเลยทันที และต้องทำอย่างต่อเนื่องหลายๆวันนะ ซึ่งมันอาจทำให้คุณค้นพบว่า นี่ไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิด เมื่อทำจนติดเป็นนิสัยแล้ว คุณก็จะเลิกกลายเป็นคนผัดวันประกันพรุ่งได้นั่นเอง ข้อที่ห้า คุณต้องเข้มงวดและจริงจังกับตัวเองให้มากๆ การสร้างความเข้มงวดและความเด็ดขาดกับตัวเอง โดยการตั้งกฎว่าถ้ายังทำงานชิ้นนี้ไม่เสร็จ หรือทำในสิ่งที่ตั้งใจไว้ยังไม่เสร็จ ก็จะงดการให้รางวัลกับตัวเอง ข้อนี้จะช่วยให้คุณมีสมาธิและแน่วแน่กับการทำงาน เพราะมันมีสิ่งล่อตาล่อใจ คือรางวัลที่ถ้าคุณทำงานสำเร็จ คุณก็จะได้รับมัน ข้อที่หก ให้รางวัลกับตัวเอง เมื่อทำสิ่งที่ตั้งใจไว้สำเร็จแล้ว ก็จงหันมามอบรางวัลให้กับตัวเองบ้าง อย่างเช่น การให้คำชื่นชมตัวเอง หรือการทำในสิ่งที่อยากทำ เพื่อเป็นการตอบแทนความพยายามและตั้งใจ ซึ่งจะช่วยส่งผลให้คุณมีกำลังใจที่จะทำมันต่อไปเรื่อยๆ